แท็กเพื่อนที่โชคร้ายของคุณตอนนี้ ชายลึกลับยังคงยืนนิ่ง ไม่ได้พูดอะไรเช่นกัน แดนต้องบอกชายลึกลับคนนั้น ฉันจะขว้างก้อนหินเล็กๆใส่เขา ถือเป็นการทักทาย และไม่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บด้วย จากนั้นแดนก็ทำเช่นเดียวกัน ชายลึกลับยังคงยืนนิ่งเหมือนเดิม แดนก็หมดทางเลือกเช่นกัน เขายังไม่อยากเข้าใกล้ ในใจเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง ภรรยาของเจนคิดว่าแดนเป็นคนไร้ประโยชน์ เธอจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมด เธอวิ่งไปตบไหล่ชายลึกลับ แล้วรีบกลับมา แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่ขยับอะไรเลย ขณะที่ทั้งสองตกตะลึง โอ้ โอ้พระเจ้า นี่มันน่ากลัวมาก แล้วแดนและภรรยาของเขาต้องเผชิญอะไรอยู่ ชายลึกลับคือใคร จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เวลาที่ผ่านมา เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เจนและแดนเพิ่งออกจากบ้านและเริ่มต้นจ็อกกิ้งตอนเช้า ตอนแรกเจนวิ่งก่อน คุณสามารถเดาได้จากรูปลักษณ์ของแดน เขามักจะชอบนั่งเฉยๆ ในตอนแรกนี่เป็นกิจกรรมกีฬาของเจนเอง แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม วันนี้แดนยืนกรานว่าจะไปตามอีกครั้ง แดนพูดแบบนั้นอย่างสบายๆ ฉันหมายถึงคุณสองคนอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เจนเถียงกลับทันที ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้ว แต่มันนานเกินไปแล้ว มารับเจน ตะโกนเสียงดังว่าวันนี้เขาจะไปวิ่งบนภูเขา สิ่งนี้ทำให้แดนประหลาดใจไม่สิ้นสุด กัดฟันและต้องวิ่งหนี เจนโกรธมาก เกี่ยวข้องกับการกระทำของแดนเมื่อคืนนี้ และแดนก็เดินตามเจนออกไป ฉันแค่อยากจะผ่อนคลายความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็มาถึงทะเลสาบเล็กๆใกล้ๆ แดนวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ นั่งพักสักพัก เจนจึงเยาะเย้ยแดนที่หัวล้านนิดหน่อยตอนนี้ บุคคลทั้งหมดดูเหมือนชายชรา แดนก็ไม่สนใจเจนด้วย เขาชี้ไปที่ทิวทัศน์โดยรอบแล้วบอกว่าสถานที่แห่งนี้สวยงามมาก ชวนเจนมาถ่ายรูปกัน เจนปฏิเสธ แดนนึกถึงความรู้สึกเก่าๆของเจนทันที เจนคิดสักครู่ กลับมาถ่ายรูปกับแดน ท้ายที่สุดทั้งสองยังคงเป็นสามีภรรยากันตอนนี้ ไม่ใช่ศัตรู เจนเป็นคนถ่ายรูปเก่งมาก เธอคงจะเป็นคนที่สวยงามเมื่อตอนที่เธอยังเด็ก เจนเห็นสถานการณ์ของแดน อย่าไปวิ่งบนภูเขาอีกต่อไป ตั้งใจจะวิ่งรอบทะเลสาบ4 รอบ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แดนเบื่อ เขาไม่อยากวิ่งเลย แดนคิดว่าเจนยังโกรธอยู่ ดังนั้นเขาอธิบายเมื่อคืนนี้ว่าเขาไม่ได้ล้ำเส้น ยังอยู่ในหัวของเจน คิดว่าแดนยังอยากคบกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ เมื่อคืนผมได้มีโอกาส เขายังคงพูดคุยกับผู้หญิงเหล่านั้น แม้กระทั่งเจ้านายวัย 54 ปี แดนยังต้องการให้คนอื่นส่งข้อความหาเขาเป็นการส่วนตัวด้วย คิดที่นี่ อารมณ์ของเจนระเบิดจนหมด แดนก็เป็นลุงอ้วนเหมือนกัน ไม่สนใจเลย ดูเหมือนหมูประเภทที่ตายไปโดยไม่กลัวน้ำเดือด ทำให้เจนโกรธจนพูดคำสาปแช่ง แล้วใส่หูฟัง หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ไม่เช่นนั้นเลือดของเธอจะเดือด และเจนก็ฟัง ซึ่งเป็นวิดีโอพอดแคสต์ที่จัดทำโดยที่ปรึกษาด้านการหย่าร้างคนหนึ่ง แดนคิดนานกว่า 10 วินาที ตัดสินใจที่จะวิ่ง อยากจะรออยู่ข้างๆเธอจนกว่าเจนจะเลิกโกรธ แล้วปลอบใจเธอ วิ่งไปสักพัก แดนหายใจไม่ออก วิ่งไม่ได้อีกต่อไป สามารถเดินตามได้เท่านั้น เจนวิ่งเร็วมาก หลังจากนั้นไม่นาน เธอเห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อฮู้ดอยู่ริมฝั่งทะเลสาบ ในเวลาเดียวกัน แดนได้ยินเสียงแหลมคมในอากาศ ทำให้เขาหยุดไม่ได้ ลดอาการปวดหัว เจนก็โต้ตอบเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้รุนแรงเท่าแดน ไม่นานเสียงอึกทึกก็หายไป ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันต่อ เขาวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ และเจนก็กระตือรือร้นมากขึ้นอีกเล็กน้อย วิ่งไปข้างหน้าต่อไป เมื่อเจนวิ่งตักเสร็จแล้ว พบว่ายังมีป้ายเตือนอยู่ ทางที่เธอมาที่นี่ได้หายไปแล้ว เธอคิดว่าเธอเวียนหัว ฉันต้องไปทุกที่เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะเดียวกัน แดนเดินอย่างสบายๆบนถนน ให้ตายเธออะไรวะเนี่ย จู่ๆก็มีดาวดวงหนึ่งพุ่งเข้ามาหาฉัน แดนแน่ใจว่ามีคนชนเขาเข้า แต่คนนั้นก็หายไปทันที นี่มันบ้าอะไรเนี่ย แดนสับสนเล็กน้อย ก้าวไปข้างหน้าต่อไป โดยไม่คาดคิดเจนวิ่งไปหาเขาและเรียกเขาไปดูอะไรบางอย่าง มีคนสองคนมาถัดจากป้ายนั้น แดนขอโทษเจนเชิงรุก ฉันไม่อยากวิ่งอีกต่อไป ตอนนี้เจนไม่สนใจเรื่องนี้ เพราะเธอพบว่าเธอออกไปข้างนอกไม่ได้อีกแล้ว ทางที่พวกเขามาก็หายไปแล้ว นอกจากนี้เครื่องหมายนั้นก็เหมือนเดิมมาโดยตลอด แดนรู้สึกทะเลสาบนี้หรือเปล่า มีป้ายตั้งตรงเหมือนกันสองป้าย เจนก็มองเห็นความเป็นไปได้เช่นกัน ก็เริ่มวิ่งทันที ขอให้แดนตามเธอไป ทั้งสองคนไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองวิ่งไปรอบๆสักพักแล้วจึงหันหลังกลับ ณ จุดนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่แพ้ มีป้ายเดียวเท่านั้น แต่ทางนั้นก็หายไป กล่าวอีกในหนึ่งคือมีคนสองคนติดอยู่ที่ริมทะเลสาบ เป็นไปได้ว่าคุณจะออกไปข้างนอกไม่ได้ตลอดไป แดนยังคงไม่เชื่อ มองไปรอบๆทันที เขารู้สึกว่าทางออกอยู่ข้างหน้าไม่ไกล ขอให้เจนติดตามเขาไป เดินสักพัก แดนเพิ่งค้นพบว่าเขาคิดผิดเช่นกัน ฉันจึงคิดวิธีที่ชาญฉลาดขึ้นมา บอกเจนกับฉันให้แยกทางกัน ใครสามารถเห็นทางออกได้บ้าง แล้วจะตะโกนเสียงดังไม่มีประโยชน์เหรอ เจนไม่มีทางเลือกอื่น ต้องเห็นด้วย ต่อมาแดนยังคงขอโทษเจน เขาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงที่จะตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหา เจนไม่มีอารมณ์ที่จะพูดสิ่งเหล่านี้ เธอต้องหาทางออกอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ทั้งสองคนนำแนวคิดนี้ไปใช้เสร็จแล้ว ยังหาทางออกไม่ได้ คนสองคนยืนอยู่ใต้ป้าย ดูโง่เขลา แดนก็เริ่มกังวลเช่นกัน ในเวลานี้เจนจำได้ว่าเธอสามารถใช้โทรศัพท์โทรหาคนอื่นได้ เมื่อฉันหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า ชุดหูฟังหล่นลงพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เจนเห็นแล้ว โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แดนหยิบโทรศัพท์ออกมาดู ยังไม่มีสัญญาณ ประการแรกเขาตำหนิผู้ให้บริการ หลังจากนั้นเขาตำหนิเจนที่ไม่ปล่อยให้เขาเปลี่ยนไปใช้บริการสายการบินอื่น ตอนนี้ผลที่ตามมาได้มาถึงแล้ว โทรเข้าโทรศัพท์ไม่ได้เช่นกัน พวกเขาทั้งสองถือโทรศัพท์ไว้ริมฝั่งทะเลสาบเพื่อหาสัญญาณ อย่าบอกนะว่าท่านี้ตลกขนาดไหน ไปต่อออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่นี่โอเค ออกไปจากที่นี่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  ไปสักพักเสียงแหลมดังขึ้นจู่ๆบุคคลลึกลับสวมหมวกคลุมก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหน้า ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์ยังทรงหันหลังให้พวกเขาอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้เจนและแดนหันหลังหนีด้วยความกลัว ทั้งสองก็ไปที่ป้ายนั้นอีกครั้ง เจนยังคงสาปแช่ง กระทันหัน เธอเห็นว่าบนพื้นด้านหน้ามีหูฟังสองตัวจริงๆ ยิ่งกว่านั้นพวกมันก็เหมือนกัน ทั้งหมดเป็นของเจน ทั้งสองรู้สึกแปลกๆ ทำไมมีสอง ทันใดนั้นเจนก็หันกลับมาดูแดน สันนิษฐานว่านี่เป็นเรื่องตลกอันโหดร้ายของแดนหรืออะไรสักอย่าง แดนบอกว่าเขาไม่มีความสามารถนั้น ปล่อยให้ต้นไม้เติบโตบนถนน ปิดกั้นทางออก ทันใดนั้นแดนก็มีความคิด เขาจึงพาเจนเข้าไปในป่า หลังจากที่พวกเขาเดินทางไกลแล้ว เจนพบว่าทั้งสองยังอยู่ในป่า เธอไม่เห็นบ้านหลังใดปรากฏเลยด้วยซ้ำแดนไม่เชื่อเจน ก้าวไปข้างหน้าต่อไปเดินไม่ได้แล้วจริงๆนั่งบนหินเพื่อพักผ่อนสักหน่อยไม่นานทั้งสองก็ยังคงเถียงกันต่อไปเจนจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้ฉันอยากจะแทงแดนจริงๆ แดนเงียบไปทันที หลังจากผ่านไปกว่า10วินาทีเขาก็ขอโทษอีกครั้งบอกว่าเขาเมาจึงทำอย่างนั้นเจนรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องของการเมาตอนนี้พวกเขาทั้งสองกำลังทรมานกันและกันทุกวันก็เหมือนกันไม่สิ้นสุด แดนตอบกลับเป็นอย่างนั้นแล้วหยุดแค่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันยังไม่พอเหรอแต่ถูกเจนตะโกนใส่ เพราะเธอรังเกียจแดน กลิ่นไม่พึงประสงค์ของลุงวัยกลางคนและยังมีกลิ่นคนแก่เล็กน้อยอีกด้วยเจนทนกลิ่นนี้ไม่ไหวทั้งสองฝ่ายเริ่มโต้เถียงกันไม่หยุดดูสถานการณ์นี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในฐานะสามีภรรยาดูเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้วทั้งสองวางแผนที่จะออกไปดำเนินคดีหย่าให้เสร็จสิ้นพวกเขาทำตามขั้นตอนนี้มาเป็นเวลา5ปีแล้วคาดว่าการออกนอกบ้านครั้งนี้จะเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วจากนั้นแดนก็ชี้ไปในทิศทางเดียวรู้สึกสามารถออกไปข้างนอกได้ผู้นำจึงยังคงเดินหน้าต่อไปเจนก็ต้องตามไปในที่สุดทั้งสองก็ยังคงไปที่ฝั่งทะเลสาบนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเห็นชอบแผนการของพวกเขาที่จะเข้าไปในป่าในทิศทางตรงกันข้ามล้มเหลวทั้งสองคนเสียหายอย่างสิ้นเชิงต่อไปเจนเป็นผู้นำทางวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ศักยภาพของแดนถูกเปิดเผยแล้ววิ่งเร็วกว่าเจนด้วยซ้ำคราวนี้พวกเขายังคงกลับมาที่ป้ายนั้น หมายถึงไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตามพวกมันมักจะป้วนเปี้ยนอยู่รอบทะเลสาบสองคนตะโกนไม่หยุดแดนรู้สึกว่าพวกเขาได้พบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติพวกเขาทั้งสองร้องไห้เหมือนเด็กอยู่พักหนึ่งนั่งบนพื้นอย่างสับสนหลังจากนั้นไม่นานมีเสียงหนึ่งดังออกมาวิ่งขึ้นมา เมื่อกี้มีคนโทรมาให้รีบไป แดนลุกขึ้นยืนสัญชาตญาณของเขาบอกให้เขาขยับตัวเล็กน้อยเจนตามมาด้วยขณะที่แดนคลั่งไคล้และตะโกนเสียงดัง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาเห็นบุคคลลึกลับที่อยู่ข้างหน้าไม่ไกลแดนไม่กลัวแล้วยกมือทักทายเขา โดยไม่คาดคิดบุคคลลึกลับได้ยินเสียงการเคลื่อนไหววิ่งตรงไปข้างหน้าทันทีแต่บุคคลลึกลับคนนั้นก็วิ่งและหยุดและหยุดเช่นกันดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามล่อลวงพวกเขาที่ไหนสักแห่งริมทะเลสาบในที่สุดบุคคลลึกลับก็หยุดวิ่งยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นทั้งสองถามคำถามมากมายแก่เขาฉันจะหนีจากทะเลสาบนี้ได้อย่างไร แต่บุคคลลึกลับยังคงยืนนิ่งราวกับรูปปั้นโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำในเวลานี้ทั้งสามีและภรรยาต่างสับสนเจนบอกว่าเธอไม่อยากเข้าใกล้คนนั้นแค่มองตรงไปที่แดนที่เดินผ่านไปแต่แดนบอกตรงๆว่าผู้หญิงมีความสำคัญเป็นอันดับแรกนอกจากนี้เจนยังดูแข็งแกร่งอยู่เสมอณจุดนี้มันควรจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้สักหน่อยเจนปฏิเสธความหมายในภายหลังเธอให้เวลาแดนเพียงพอสำหรับสามีและภรรยาที่จะมีเพศสัมพันธ์ตอนนี้แดนควรจะจ่ายบางส่วนว่าคู่นี้กำลังแลกเปลี่ยนกันแบบเปลือยๆ แดนขมวดคิ้ว ฉันแค่กลัวว่าบุคคลลึกลับจะรุนแรงมากเจนไม่หยุดนวดแดน เขาต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างดื้อรั้นพูดคุยและให้กำลังใจตัวเอง แดนมองอีกฝ่ายยังคงนิ่งเฉย ฉันก็เลยหยิบหินก้อนเล็กๆขึ้นมาเจนส่ายหัวแล้วบอกเขาว่าอย่าทำอย่างนั้นให้แดนขึ้นไปตบไหล่คนนั้น แดนปฏิเสธ เขาหันกลับไปคุยกับบุคคลลึกลับ ฉันจะขว้างก้อนหินเล็กๆใส่เขา ถือเป็นการทักทาย ฉากแรกของหนังก็เกิดขึ้นอย่างนั้น หลังจากที่บุคคลนั้นหายไปแล้ว ในเวลานี้บุคคลลึกลับได้เคลื่อนไหว ฉันเพิ่งเห็นเขาหันหน้าไปมองเจนและแดน โอ้คนนี้หน้าเหมือนแดนเลย นอกจากนี้ยังส่งเสียงอีกด้วย เขาก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองพบว่ามันแปลกเกินไป สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งสองไม่อาจเข้าใจได้ ตอนนี้ทันใดนั้นแดนก็เห็นแผ่นหลังของเจน แดนมีหนวดมีเคราปรากฏตัวขึ้น ถือไม้แหลมคมอยู่ในมือ เจนก็รู้สึกเช่นกัน ทันใดนั้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ได้อย่างรวดเร็ว เจนไปเอากล่องอาหารกลางวัน แดนกลัวและรีบวิ่งหนีไป เขาไม่กล้าช่วยเจน ระหว่างทางเขาก็ชนเข้ากับใครบางคนด้วย แต่บุคคลนั้นกลับมองไม่เห็น แดนก็ไม่อยากจะคิดมากเช่นกัน ลุกขึ้นและวิ่งต่อไป จริงๆแล้วแค่วิ่งเลียบชายฝั่งทะเลสาบ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็บังเอิญเจอเจนอีกครั้ง เธอยังคงปลอดภัยดี เจนถามแดนว่าเขาพบทางออกแล้วหรือยัง แดนก็ไม่โง่เหมือนกัน หลอกให้เจนคิดว่าเขากำลังมองหาทางออก จะพบมันเร็วๆนี้ บอกให้เจนยืนนิ่งไม่ขยับ เจนรู้สึกสับสน เธอถามแดนเสียงดังว่าเกิดอะไรขึ้น แดนรีบวิ่งไปทางใดทางหนึ่ง ฉันยังคิดว่าฉันควรเจอเจน กลับมาทางด้านเจนอีกครั้ง อธิบายว่าฉันจะฉี่ เจนอยู่ที่นั่นสบถเสียงดัง สิ่งนี้ทำให้แดนรู้สึกคุ้นเคย ใช่แล้วพวกเขาทั้งสองเริ่มวงจรการกลับชาติมาเกิดครั้งใหม่ เรื่องราวของคนสองคนที่หาทางออกเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่มีรายละเอียดใดหายไป เพียงไม่กี่หูฟังเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังหมายถึงวงจรการกลับชาติมาเกิดนี้เกิดขึ้นกี่ครั้งแล้ว แดนเข้าใจชัดเจนอยู่ในใจ เขาก็พูดไม่ชัดเจนเช่นกัน แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำและซ้ำเล่าก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน แดนยังเข้าใจว่าเขายังรักเจนอยู่ หันกลับไปบอกเจนให้พาเธอออกไปจากที่นี่ทันที จากนั้นทั้งสองก็เริ่มต้นอีกครั้ง ทันใดนั้นแดนก็ถูกไม้ฟาดลงกับพื้น มันเกือบจะเหมือนได้รับกล่องอาหารกลางวัน จากนั้นแดนคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาติดอยู่ที่นี่จริงๆ แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม ก็จะฟื้นคืนชีพเร็วมากเช่นกัน เจนเกลียดแจ็คเก็ตของแดนจริงๆ จึงได้เอาเสื้อคลุมของแดนลงจากพื้น ใส่มันด้วยตัวคุณเอง ทันใดนั้นแดนบนพื้นก็เคลื่อนไหว เจนรู้สึกว่าแดนบนโลกนี้ต้องจากไปอย่างแน่นอน ฉันจึงพบกิ่งไม้บังคับให้เขารับกล่องข้าวให้เรียบร้อย แดนรู้สึกไม่สมเหตุสมผลมาก เจนเป็นผู้นำทันทีและวิ่งไปล้างมือในลำธารเล็กๆในป่า แดนหยิบน้ำขึ้นมาจิบ ขณะที่พวกเขากลับไปสู่เส้นทาง เห็นอีกคู่ทะเลาะกันบนถนน ทั้งสองดูตกตะลึง นี่ไม่ใช่การกลับชาติมาเกิดใช่ไหม กลายเป็นพื้นที่คู่ขนาน ต่อไป ทั้งสองอยู่ในวงจรแห่งการกลับชาติมาเกิดและพื้นที่คู่ขนานนี้ ทะเลาะกันไม่รู้จบ แล้วแต่งหน้าอีกครั้ง สุดท้ายแดนก็ถูกฆ่าโดยสวมเสื้อฮู้ดตัวเขาเอง และเจนก็วิ่งไปที่ทะเลสาบ ถูกทุบตีจนตายโดยสวมเสื้อฮู้ด โดยพื้นฐานแล้วหนังจะจบลงที่นี่ ฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้ถ่ายทำได้โอเค ระดับ 5 ดาว ฉันให้ 3 ดาว ฉันพบว่าหนังเรื่องนี้เหมือนกับหนังเรือสำราญที่น่ากลัวนิดหน่อย ล้วนเป็นการสำรวจวิกฤตชีวิตสมรสของคนวัยกลางคน ผู้กำกับเพื่อให้หนังเรื่องนี้มีความลึกมากขึ้นความตั้งใจเดิมคือการอยู่ในภาพยนตร์ สร้างแดนและเจนเวอร์ชั่นพรีเมียม เช่นเดียวกับรุ่นต่ำสุด แต่ฉันไม่เห็นความแตกต่างมากนัก จริงๆ แล้วความคิดนี้ก็ค่อนข้างดี แต่การถ่ายทำเป็นเรื่องยากมาก หนังทั้งเรื่องเป็นเพียงคนสองคนและทะเลสาบ เรื่องนี้ค่อนข้างหาได้ยากในภาพยนตร์สยองขวัญทุนต่ำ จึงไม่มีพื้นที่ให้ปลูกมากนัก โอเค ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน